วัดเส้าหลิน วัดเส้าหลินโด่งดังมากในเรื่องของวิทยายุทธ เพลงหมัดมวย พลังลมปราณ โดยเฉพาะกังฟูเส้าหลิน นับเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้และการป้องกันตัวที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อเสียงมากที่สุดของจีน ปัจจุบันยังคงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญทางประวัติศาสตร์ของจีนอีกด้วย วัดเส้าหลิน หรือสำนักเส้าหลิน เป็นวัดพุทธศาสนานิกายมหายานเซน ตั้งอยู่ที่มณฑลเหอหนาน ประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีน อยู่ห่างจากเมืองเจิ้งโจวประมาณ 90 กิโลเมตร วัดแห่งนี้เชื่อว่าสถาปนาขึ้นราวศตวรรษที่ 11 มีอายุเก่าแก่กว่า 1,500 ปี ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเขาซงซาน หนึ่งในจำนวน 5 ยอดเขาศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวจีน บริเวณรอบวัดเส้าหลินเป็นพื้นที่ลานโล่ง ใช้สำหรับฝึกวิทยายุทธของหลวงจีน รายล้อมด้วยป่าเจดีย์หรือถ่าหลิน ซึ่งเป็นสุสานของอดีตเจ้าอาวาสและหลวงจีนมาตั้งแต่สมัยของราชวงศ์ถังเป็นต้นมา พระโพธิธรรมเถระหรือตักม้อ เป็นผู้ให้กำเนิดกังฟูเส้าหลิน ท่านมาจากอินเดียเพื่อเผยแผ่พุทธศาสนานิกายเซน ที่วัดเส้าหลินเป็นแห่งแรกในราวคริสตศักราช 527 เพราะเห็นว่าวัดแห่งนี้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบร่มรื่น เหมาะแก่การปฏิบัติธรรมตามแบบของนิกายเซน ท่านเป็นเจ้าอาวาสองค์แรกที่เผยแผ่พุทธศาสนานิกายเซนในจีน และทำให้เส้าหลินมีชื่อเสียงโด่งดัง โดยเฉพาะการพัฒนาวิทยายุทธให้มีความลึกซึ้งมากขึ้น โดยการถ่ายทอดธรรมะและวิทยายุทธให้แก่หลวงจีนไปพร้อมกัน เพื่อฝึกฝนทั้งกำลังกายและกำลังใจ จนกลายเป็นที่มาของวิทยายุทธที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของวัดเส้าหลิน เช่น หมัดเส้าหลิน หรือเพลงหมัดเส้าหลิน รวมทั้งหมด 18 กระบวนท่า ต่อมาได้มีการพัฒนาท่าฝ่ามืออรหันต์จาก 18 ท่าออกเป็น 72 ท่า ความเก่าแก่ประกอบกับชื่อเสียงอันโด่งดัง และเลื่องลือ กล่าวขานกันในด้านของวิชากังฟูของเส้าหลิน เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้หลวงจีนหลายๆองค์นิยมเดินทางมาบวชเรียนเพื่อศึกษาธรรมะ กระบวนท่าวิทยายุทธและกังฟู รวมทั้งชาวจีนจำนวนมากก็เริ่มเดินทางมาที่วัดเส้าหลินด้วยเช่นกัน เพื่อฝึกฝนวิชากังฟูของตักม้อ จนได้รับความนิยมอย่างมากในเวลาอันรวดเร็ว ในสมัยราชวงศ์ถัง แท่นปักธงคู่และสิงโตหิน ซึ่งตั้งอยู่บริเวณอารามหน้าวัดเส้าหลิน เป็นสิ่งที่พระเจ้าถังไท่จงพระราชทานให้กับวัดเส้าหลิน เพื่อประกาศเกียรติคุณในการช่วยเหลือจักรพรรดิถังไท่จง ฝ่าวงล้อม ในระหว่างการสู้รบกับทหารของราชวงศ์สุยตอนปลาย จนได้รับชัยชนะในระหว่างปีคริสตศักราช 618 ถึง 907 รวมทั้งได้ทรงอนุญาตให้หลวงจีนเข้าร่วมฝึกซ้อมแบบทหารร่วมกับกองกำลังทหารในราชสำนัก ทำให้วัดเส้าหลินได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วภายใต้การสนับสนุนในด้านต่างๆของราชสำนัก ในปีคริสตศักราช 960 ถึง 1679 วิชากังฟูเส้าหลินได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนถึงขีดสุด จนถึงสมัยของราชวงศ์ชิง และในปีคริสตศักราช 1727 หลังการขึ้นครองราชย์ของจักรพรรดิหยงเจิ้ง แห่งราชวงศ์ชิง ราชสำนักได้เข้ามามีส่วนสำคัญในการลดบทบาทของวัดเส้าหลินลง จักรพรรดิหยงเจิ้งส่งกองทัพมากวาดล้าง และเผาทำลาย และห้ามไม่ให้หลวงจีนฝึกกังฟู แต่ก็ยังมีการลักลอบฝึกกันอย่างลับๆ ทำให้วิชากังฟูยังคงได้รับการสืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ปัจจุบันมีการทำนุบำรุงบูรณะวัดเส้าหลินหลายต่อหลายครั้งตลอดระยะเวลา 1,500 ปี แม้ว่าวัดเส้าหลินจะถูกไฟเผาไหม้ครั้งใหญ่ถึง 3 ครั้งด้วยกัน ในปีคริสตศักราช 1457 มีการปรับปรุงครั้งยิ่งใหญ่ รื้อบริเวณรอบๆที่ถูกไฟเผาไหม้ ปลูกต้นไม้ และมีการสร้างอารามต่างๆขึ้นใหม่อีกครั้งอย่างสวยงาม ในปีคริสตศักราช 1857 วัดเส้าหลินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก เมื่อวันที่ 1 สิงหาคม คริสตศักราช 2010 ร่วมกับโบราณสถานอีก 5 แห่ง ปัจจุบันในประเทศจีนมีวัดเส้าหลินทั้งหมด 3 แห่ง แห่งแรกตั้งอยู่บนเทือกเขาซงซาน มณฑลเหอหนาน เรียกว่าสำนักเซี่ยวลิ้มเหนือ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดพุทธศาสนานิกายเซน และกังฟูเส้าหลิน แห่งที่สองตั้งอยู่ที่เทือกเขาผานซาน สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หยวน และแห่งที่สามตั้งอยู่ที่เทือกเขาจิ่วเหลียนซาน มณฑลฮกเกี้ยน เรียกว่าสำนักเซี่ยวลิ้มใต้ แบ่งออกเป็นสองสายหลักๆ คือสายพระบู๊ ซึ่งเป็นสายของการสืบทอดศิลปะการต่อสู้ และกังฟูเส้าหลินของตั๊กม้อ และสายพระวินัย ซึ่งเป็นสายที่เน้นการปฏิบัติธรรมตามคำสอนในพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ ภายในอารามหลวง หรืออารามตั๊กม้อ เป็นสถานที่สำหรับประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆจำนวนมาก ส่วนภายรอบนอกบริเวณอารามหลวง มีรูปสลักวิชากังฟูเส้าหลินทั้งชายและหญิง ในกระบวนท่าต่างๆจำนวน 24 กระบวนท่า โดยแบ่งออกเป็นแต่ละโซน เช่น โซนกระบวนท่าการฝึกขั้นพื้นฐาน ที่แสดงพื้นฐานของกระบวนการฝึกวิชากังฟู โซนกระบวนท่านั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน ที่แสดงความสงบของสมาธิ รวมทั้งศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นต้น และรูปปั้นพระโพธิธรรมหรือพระปรมาจารย์ตั๊กม้อ ผู้ให้กำเนิดวิชากังฟูเส้าหลิน วัดเส้าหลินยังถูกกล่าวถึงในนวนิยายกำลังภายในของจีนหลายต่อหลายเรื่อง ปัจจุบันวัดเส้าหลินบนเทือกเขาซงซานกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจีน ไม่แพ้สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอื่นๆในประเทศ